คุณเคยเป็นไหม เห็นใครเขารีวิวของอะไรในโซเชียลทีไร ใจมันก็สั่นนิด ๆ เหมือนเสียงเรียกจากจักรวาลว่า F เลย ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่ได้ต้องการมันจริง ๆ ด้วยซ้ำ หรือบางทีเปิดโทรศัพท์แค่จะดูข่าว แต่สุดท้ายกลับจบลงที่หน้าตะกร้าชำระเงินเรียบร้อย มันเหมือนเวทมนต์บางอย่าง ที่ชวนให้เรารู้สึกว่า ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ เราจะพลาดอะไรบางอย่างไป แต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน คนที่ไม่อินเลย เห็นเพื่อนโพสต์รีวิว เห็นคอนเทนต์ปลุกใจขายของเต็มฟีด ก็แค่เลื่อนผ่าน เขาอาจคิดว่า ของพวกนี้มันก็แค่ของนะ ไม่เห็นจำเป็นต้องมีทุกอย่างตามคนอื่นเลย ทั้งสองฝั่งนี้ไม่ได้มีใครผิดเลย เพราะจริงๆ แล้วการ F ของตามกระแส มันสะท้อนบางสิ่งในจิตใจเรา ทั้งความอยากรู้ อยากลอง ความสะดวก หรือแม้แต่ความรู้สึกที่เราอยากเป็นส่วนหนึ่งของบางอย่าง จิตวิทยาอธิบายว่า มนุษย์ทุกคนมีกลไกการรับรู้ทางสังคม หรือ social influence อยู่ในตัว นั่นหมายความว่า เรามักจะมองหาสัญญาณจากสิ่งรอบข้าง เพื่อช่วยตัดสินใจ ยิ่งเราเห็นใครหลายคนพูดถึงของชิ้นหนึ่ง แชร์ต่อ รีวิวว่าใช้ดี เราจะเริ่มรู้สึกว่า มันต้องดีแน่ ๆ และกลไกนี้เรียกว่า social proof หรือหลักฐานทางสังคม คือการที่เราเชื่อว่า ถ้าคนอื่นทำสิ่งนั้นเยอะๆ มันคงเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือคุ้มค่าที่จะลองดู อีกปัจจัยหนึ่งคือโดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขในสมอง ทุกครั้งที่เราคลิกปุ่ม สั่งซื้อ สมองจะหลั่งโดปามีนออกมาเล็กน้อยทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นเหมือนได้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่หลายคนจะติดนิสัยช็อปแก้เบื่อ หรือกด F คลายเหงา เพราะในขณะนั้น สมองเรากำลังแสวงหาความรู้สึกดี แม้จะเป็นแค่ชั่วขณะเดียวก็ตาม ในอีกมุมหนึ่ง คนที่ไม่ค่อย F ของตามกระแส อาจจะเป็นคนที่มี self awareness สูง พวกเขารู้ทันความรู้สึกตัวเองมากกว่าว่า ตอนนี้ที่อยากซื้อ จริง ๆ แล้วมันจำเป็น หรือแค่เพราะเห็นคนอื่นทำ พวกเขามักจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจ และนี่ไม่ได้แปลว่าพวกเขาเฉยชานะ แต่เป็นเพราะพวกเขารู้ว่าความสุขระยะสั้นที่ได้จากการซื้อ มันไม่เหมือนกับความพอใจระยะยาวจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ F ตามกระแสคือคนไม่มีสตินะ ไม่ใช่เลย เพราะหลายครั้งการซื้อก็เป็นการดูแลจิตใจตัวเองอย่างหนึ่ง มันอาจไม่ใช่การตามแฟชั่น แต่มันคือความรู้สึกว่า ฉันก็ดูแลตัวเองได้นะ ฉันคู่ควรกับของดีๆ เหมือนคนอื่น และในบางกรณีการช้อปปิ้งยังช่วยให้เราคลายความเครียด เพราะสมองกำลังใช้พลังงานไปโฟกัสที่สิ่งเล็กๆ นั้น แทนที่จะวนเวียนอยู่กับความกังวล แต่เมื่อเราช็อปหรือ F บ่อยเกินไปโดยไม่รู้ตัว มันก็กลายเป็นกลไกหลบหนีทางอารมณ์ หรือ emotional escape เราอาจไม่ได้ซื้อเพราะอยากได้ของนั้นจริงๆ แต่เพราะอยากหนีจากบางอย่างในใจ ความเบื่อ ความโดดเดี่ยว หรือแม้แต่ความรู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรใหม่ การซื้อจึงให้ความรู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่เปิดกล่องของ อีกด้านหนึ่ง คนที่ไม่ชอบตามกระแส อาจมีความพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้ว พวกเขาเข้าใจคุณค่าของสิ่งที่ครอบครอง ไม่รู้สึกต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น และมักเลือกซื้อของที่ตอบโจทย์ระยะยาวมากกว่า พวกเขาไม่ใช่คนหัวโบราณ แต่เป็นคนที่รู้ว่าความสุขจริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนสิ่งของ แต่อยู่ที่ความสงบในใจ เมื่อไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ในบางครั้ง คนที่ชอบ F ของตามกระแส อาจมีความอยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม หรือ need for belonging สูง พวกเขารู้สึกว่าการได้มีของเหมือนคนอื่น การได้ลองเทรนด์ใหม่ๆ คือการยืนยันว่าตัวเองยังไม่ตกยุค ยังเชื่อมโยงกับโลกใบนี้อยู่ นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องการการยอมรับ และมันไม่ผิดเลยที่เราจะอยากรู้สึกว่าเราอยู่ในวงสนทนาเดียวกันกับคนรอบข้าง แต่สิ่งสำคัญคือการรู้ตัว ว่าเรา F เพราะอยากได้ของจริง ๆ หรือเพราะอยากเติมเต็มบางอย่างในใจ ถ้าเรารู้เท่าทัน เราก็ยังสามารถ F ของตามใจได้เหมือนเดิม เพียงแต่เราจะทำด้วยความเข้าใจมากขึ้น ไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกถูกหลอก เพราะเรารู้เหตุผลของตัวเอง หลายคนอาจหัวเราะเบาๆ เวลาเห็นเพื่อนบ่นว่า F อีกแล้วอะทั้งที่บอกจะไม่ซื้อ แต่จริงๆ แล้วประโยคนี้มันเต็มไปด้วยความเป็นมนุษย์ เราทุกคนล้วนมีช่วงที่ใจเราอ่อนโยนกับสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้รู้สึกดี มันไม่ใช่เรื่องผิดเลย ถ้าเราจะตามใจตัวเองบ้างในบางครั้ง เพราะบางครั้งของชิ้นเล็ก ก็ช่วยเยียวยาใจชิ้นใหญ่ที่เหนื่อยมานานได้อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อของตามกระแส ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณก็มีคุณค่าในแบบของคุณเหมือนกัน คุณอาจเป็นคนที่มองโลกอย่างมั่นคง เข้าใจจังหวะชีวิตตัวเอง ไม่ได้วิ่งตามเสียงเรียกของโฆษณา แต่ฟังเสียงในใจตัวเองเป็นหลัก โลกต้องการทั้งคนที่กล้าหรือไม่กล้าลอง เพราะทั้งสองแบบเติมสมดุลให้กันและกัน เมื่อมองลึกลงไปจริง ๆ การช็อปของออนไลน์ไม่ได้มีแค่เรื่องเงินหรือของ มันคือการสะท้อนใจว่าเรากำลังหาความสุขจากข้างนอก หรือเรากำลังพยายามสร้างมันจากข้างใน และไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหน ระหว่างคนที่กด สั่งซื้อ กับคนที่กดเลื่อนผ่าน คุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความต้องการ ความรู้สึก และวิธีการจัดการชีวิตของตัวเองแตกต่างกันออกไป
เพราะในท้ายที่สุดแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของการ F หรือไม่ F แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจในตัวเองว่าเราต้องการอะไรจริงๆ และสิ่งนั้นเติมเต็มเราจากภายนอก หรือปลอบโลนเราจากภายใน ขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น อยากแชร์ออกไปให้คนที่คุณรู้จักที่ F ของตามกระแส หรือพยายามเข้าใจตัวเองเวลาซื้อของออนไลน์ ที่ประสบปัญหานี้อยู่ อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์นี้ไว้เลยนะคะ แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ